ตัวนี้เป็น Rado ขนาดหน้าปัดกว้างรวมเม็ดมะยม 24 มิล ตัวเรือนจะเป็นเงาค่ะ เม็ดมะยมจะเป็นเงา มีปั๊มเป็นตาโลโก้ เรือนนี้เป็นระบบถ่าน 3 เข็ม หน้าปัดด้านในจะเป็นสี silver ค่ะ ตัวหลักจะได้เป็นหลักเพชรคริสตัลนะคะ ขอบของตัวเรือนจะเป็นกระจก sapphire เต็มบานค่ะ ตัวสายจะเป็นสายเงาล้วนนะคะ เล่นดีไซน์สวยงาม ตัวล็อกด้านหลังจะเป็นแบบดึงปีกผีเสื้อ มีปั๊มลึกคำว่า Rado เรือนนี้ราคา 7,500 บาท สินค้ามีรับประกันตัวเครื่องให้ 6 เดือน เปลี่ยนถ่านฟรีตลอดชีพ ตลอดอายุการใช้งาน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmowatch วันละเรือน ขอบคุณค่ะ